สวัสดีครับ วันนี้สองเราสตอรี่ขอเสนอผัดดอกไม้กวาดใส่ตับ เป็นเมนูที่ทำง่าย อร่อยดีและมีประโยชน์ครับ วัตถุดิบหลักของเราก็มีดอกไม้กวาดและตับหมูครับ กระเทียมสับและพริกขี้หนูน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยและน้ำเปล่า ตั้งกระทะเปิดเตาน้ำมันพืชเล็กน้อยน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับและพริกขี้หนูลงไปครับ ผัดไปเรื่อยๆจนส่งกลิ่นหอม ใส่ตับหมูลงไปเลยครับ ผัดไปจนตับหมูเริ่มจะสุก เติมดอกไม้กวาดลงไปได้เลยครับ ผัดคลุกเคล้ากันจนผักเริ่มจะสุกก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย เติมพริกไทยป่นครับ ผัดไปจนทุกอย่างสุกตามชอบ ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ดอกไม้กวาดผัดตับของเราสุกกำลังพอดี ตับก็นุ่มไม่แข็งกระด้าง รสชาติดีหอมอร่อยเลยครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ